พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง กรุณาเงียบสงบ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาอีสเตอร์ไปแล้วนะครับเราทั้งหลายที่ได้มีโอกาสเฉลิมฉลองการ คืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์ร่วมกันผ่านไป เราก็มีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นทำให้เรามีความชื่นชมยินดีทำให้เรามีความหวังใจในการดำเนินชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในการต่อสู้ดิ้นรนกับปัญหาต่างๆที่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อเรามีความหวังใจแล้ว สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงวันนี้ปรากฏว่าในบ้านเมืองของเรานะครับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กลับมาดูเหมือนจะรุนแรงกว่าคราวที่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งรอบนี้พื้นที่สีแดงเข้มที่มีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดก็มีการกระจายตัวกันอยู่ทั่วบริเวณเป็นวงกว้างหลายจังหวัดมากยิ่งขึ้น และจังหวัดแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะบ้านเราอย่างที่เชียงใหม่ก็เริ่มมีจำนวนผู้เจ็บป่วยมากขึ้นผู้ติดเชื้อมากขึ้นแล้วก็อาการของความเจ็บป่วยก็มีความรู้สึกว่าน่ากลัวมากขึ้นก็คือไม่แสดงตัวไม่แสดงผลไม่มีอาการสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราทั้งหลายเกิดความวิตกกังวล อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังครับขอพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่จะให้ปัญญาสำหรับชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรานะครับตอนนี้ก็คงจะต้องระมัดระวังต้องอย่ากาดตกนะครับสวมแมสใส่หน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงในการที่จะเข้าร่วมกับฝูงชนกลุ่มชนต่างๆเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่หลีกเลี่ยงเองไม่ป้องกันตัวเองนะครับสิ่งที่ร้ายไม่ใช่แค่เราเจ็บป่วยครับเราจะนำความเจ็บป่วยโรคร้ายมาสู่คนที่เรารัก มาสู่คนที่รักเรามาสู่คนบริสุทธิ์ในบ้านในครอบครัวของเราลูกของเราภรรยาพ่อแม่ผู้สูงอายุ บิดามารดาของเราก็จะต้องรับเคราะห์กรรมรับปัญหาต่างๆนั้นเพราะความเลินเล่อความไม่ใส่ใจของเรานะครับด้วยความห่วงใยจากพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์และพันธกิจรายการพระคำนำชีวิตขอพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่จะให้ปัญญาสำหรับเราทุกคนครับที่จะ ตั้งรับและระมัดระวังในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้พระคำของพระเจ้าที่เราได้นำมาศึกษาร่วมกันนะครับอยู่ในพระธรรมฮาบากุกครับวันนี้ก็มาถึงบทที่สองแล้วนะครับเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราก่อนที่จะศึกษาในพระธรรมฮาบากุกวันนี้จึงอยากจะหนุนใจเราที่จะให้เราได้ใช้เวลาถอยห่างจากกิจวัตรประจำวันของเราและพักเงียบสงบลงสักหน่อยหนึ่ง ตระหนักถึงการหายใจเข้าออกของตัวเราเองเพื่อต้อนรับการทรงสถิตอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ทูลขอพระองค์ที่จะเปิดตาใจของเรา ในเวลาที่เราเปิดพระคำของพระเจ้าเพื่อเราจะได้เข้าใจพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์จะตรัสกับเราทั้งหลายครับ ก่อนที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าจะขอนำคุณผู้ฟังที่เราจะอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าผู้ทาสของพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงฟังเสียงหัวใจเต้นของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงรับรองความตั้งใจความถ่อมของข้าพระองค์ทั้งหลายที่อยากจะรับการเรียนรู้อยากจะรับพระคำของพระองค์ในวันนี้โปรดสถิตอุ้มชูข้าพระองค์ทั้งหลายในขณะที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นมีความหวาดวิตก ขวัญหายใจสั่นกระเจิดกระเจิงไปเพราะสิ่งที่ไม่แน่นอนไม่มั่นคงไม่รู้เรื่องว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อใดโดยเฉพาะในเรื่องของโรคร้ายโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่รอบตัวข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายวิงวอนพระเมตตาคุณของพระองค์ปกป้องคุ้มครองข้าพระองค์ทั้งหลาย และทุกคนซึ่งเป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลายขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยที่จะไม่ต้องพบเจอกับการติดเชื้อโรคนี้เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่ต้องเจ็บกายปวดใจอีกต่อไป ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระคำที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะร่วมกันศึกษา จากพระคำของพระองค์ในผู้เผยพระวจนะฮาบากุกนั้นขอให้เป็นสิ่งที่เตือนจิตใจข้าพระองค์ทั้งหลายว่าพระดำรัสของพระองค์ที่จะมาถึงนั้นแม้จะเป็นอย่างไร ข้าพระองค์ทั้งหลายจะตั้งรับและจะเรียนรู้ถ่อมจิตใจลงเพื่อที่จะตอบสนองต่อพระคำของพระองค์ต่อพระดำรัสของพระองค์ที่พระองค์จะตรัสมายังข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงโปรดประทานความเข้าใจของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเข้าใจในพระคำของพระองค์ในวันนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายทูลอธิษฐานขอรับการทรงนำขอรับการสอนจากพระองค์ขอรับพระดำรัสของพระองค์ที่ประกอบด้วยฤทธิเดชนี้ ทูลอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้ครับ มาจากพระธรรมฮาบากุกบทที่สอง ตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่ยี่สิบนะครับ พระธรรมฮาบากุกบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ข้าพเจ้าจะยืนเฝ้าดูอยู่ ข้าพเจ้าจะยืนที่หอคอยและมองออกไปเพื่อจะฟังดูว่า พระองค์จะตรัสอะไรแก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะทูลตอบพระองค์เกี่ยวด้วยการร้องทุกข์ของข้าพเจ้าอย่างไร และพระเจ้าตรัสตอบข้าพเจ้าว่า จงเขียนนิมิตนั้นลงไป จงเขียนไว้บนแผ่นป้ายให้กระจ่างเพื่อให้คนที่วิ่งอ่านได้คล่อง เพราะว่านิมิตนั้นยังรอเวลาของมันอยู่ มันกำลังรีบไปถึงความสำเร็จ มันไม่มุสา ถ้าดูช้าไปก็จงคอยสักหน่อย มันจะบังเกิดขึ้นเป็นแน่ คงไม่ล่าช้านัก ดูเถิด ผู้ที่จิตใจไม่ชอบธรรมก็จะล้ม แต่ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ ยิ่งกว่านั้นความมั่งคั่งล่อลวงคนประมาท เขาจะไม่รู้จักสงบ ความตะกละของเขากว้างเหมือนอย่างแดนคนตาย อย่างมัจจุราชไม่เคยรู้จักอิ่ม เขากอบโกยประชาชาติทั้งหลายมาเพื่อตัวเขาเอง แล้วรวบรวมชนชาติทั้งหลายเข้ามาเป็นคนของตน ประชาชาติทั้งสิ้นเหล่านี้จะไม่ยกคำเย้ยหยันกล่าวต่อเขาหรือ และยกทุพภาษิตกล่าวเยาะเขาว่า วิบัติแก่ผู้ที่สะสมสิ่งที่ไม่ใช่ของตนไว้ จะทำอย่างนี้ได้นานเท่าใดนะ และบรรทุกของที่ยึดเป็นประกันไว้เต็มตัว ลูกหนี้ของเจ้าจะไม่ลุกขึ้นมาในปัจจุบันทันด่วนหรือ และผู้ใดที่กระทำให้เจ้าตัวสั่น จะไม่ตื่นขึ้นหรือ แล้วเจ้าก็จะถูกเขาริบบ้างละ เพราะว่าเจ้าได้ปล้นมาแล้วหลายประชาชาติ ชนชาติทั้งหลายที่เหลืออยู่นั้นจึงจะมาปล้นเจ้า เพราะเจ้าทำให้โลหิตมนุษย์ตก และเพราะการทารุณต่อโลก ต่อบรรดาหัวเมืองและต่อผู้ที่อยู่ในเมืองนั้น วิบัติแก่ผู้ที่ได้กำไรมาสู่เรือนของตนด้วยความชั่วเพื่อจะวางรังของตัวให้สูงเด่นขึ้นเพื่อมิให้อันตรายเอื้อมถึงได้ที่จริงเจ้าได้ออกอุบายหาความอับอายมาสู่เรือนของเจ้าโดยกำจัดชนชาติทั้งหลายเป็นอันมากเสีย เจ้าต้องเสียชีวิตของเจ้า เพราะว่าศิลาจะตะโกนออกมาจากผนังและขื่อก็จะตอบสนองมาจากหมู่ตัวไม้ในเรือน วิบัติแก่ผู้สร้างเมืองด้วยโลหิตและวางรากนครไว้ด้วยความชั่ว ดูเถิดที่บรรดาชนชาติทำงานก็เพื่อแก่ไฟ และที่ชนชาติทั้งหลายทำจนเหน็ดเหนื่อยก็เพื่อแก่การไร้สาระ มิได้เป็นเช่นนี้เพราะพระเจ้าจอมโยธาดอกหรือ เพราะว่าพิภพจะเต็มไปด้วยความรู้ในเรื่องพระสิริของพระเจ้าดังน้ำที่เต็มทะเล วิบัติแก่ผู้นั้นที่กระทำให้เพื่อนบ้านดื่มปนความโกรธของตนเข้าด้วยและทำให้เขาเมาไป เพื่อจะเพ่งดูความเปลือยเปล่าของเพื่อนบ้าน เจ้าจะอิ่มไปด้วยความอับอายไม่ใช่อิ่มด้วยศักดิ์ศรี เจ้าดื่มเองสิ แล้วก็มนทินไป ถ้วยซึ่งอยู่ในพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าจะเวียนมาถึงเจ้า และความอับอายจะมาอยู่เหนือศักดิ์ศรีของเจ้า ความทารุณที่เจ้ากระทำแก่เลบานอนจะท่วมเจ้า ความพินาศของสัตว์เดรัจฉานจะกระทำให้เจ้ากลัวเพราะเจ้าทำให้โลหิตมนุษย์ตก และเพราะการทารุณต่อโลกต่อบรรดาหัวเมือง และต่อผู้ที่อยู่ในเมืองนั้น รูปแกะสลักให้ประโยชน์อะไรเล่า รูปที่ช่างได้แกะสลักไว้ รูปหล่ออันเป็นครูสอนความเท็จให้ประโยชน์อะไร ที่ช่างจะวางใจในสิ่งที่เขาสร้างขึ้นที่ช่างจะสร้างพระใบ วิบัติแก่ผู้ที่กล่าวแก่สิ่งที่ทำด้วยไม้ว่า จงตื่นเถิดแก่หินใบ้ว่า จงลุกขึ้นเถิด สิ่งนี้สั่งสอนอะไรได้หรือ ดูเถิดสิ่งนั้นกะไหล่ทองคำหรือเงินแต่ไม่มีลมหายใจในสิ่งนั้นเลย แต่พระเจ้าทรงสถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ จงให้สิ้นทั้งพิภพ อยู่สงบต่อพระพักตร์พระองค์เถิด คุณผู้ฟังครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าใน พระธรรมฮาบากุกบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับเราจะเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงตอบกลับการร้องทุกครั้งที่สองของท่านฮาบากุกนะครับ ซึ่งเราพอจะรู้สึกได้ถึงความผิดหวังของผู้เผยพระวจนะที่มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งบางทีท่านอาจจะหวังว่าจะได้รับข่าวดีจากพระเจ้ามากกว่าแบบนี้นะครับนั่นก็คืออยากจะได้ยาเม็ดรสหวานที่กลืนได้คล่องคอที่พระเจ้าจะยอมจำนนและพูดอย่างปลอบโยนให้เขา แต่เขากลับได้ยินถึงวิบัติห้าประการที่ชาวบาบิโลนจะพูดกับชาวยูดาห์นะครับ ในการจัดเตรียมที่แปลกประหลาดของพระเจ้านั้น พระองค์จะทรงใช้กองทัพของจักรวรรดิที่โหดเหี้ยมและไร้พระเจ้าเพื่อเตือนประชาชนของพระองค์ถึงความจำเป็นในการกลับใจใหม่ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ข้อความจากพระคำของพระเจ้าในตอนนี้จบลงด้วยคำสั่งให้เงียบสงบ จากพระธรรมฮาบากุกบทที่สองในข้อที่ยี่สิบนะครับ ซึ่งผู้เขียนบทภาวนาธรรมในตอนนี้ท่านได้กล่าวว่าท่านระลึกถึงบทละครเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า The Triumph of God ของแฟรงค์ คอตเทเรล บอยส์ซึ่งแต่งขึ้นในปี สองพันแปด ที่กลุ่มรับบีในค่าย Outreach ได้นำเอาพระเจ้ามาสอบสวนจากประสบการณ์จริงที่รายงานโดยนักแสดงแอลลีวีเซลผู้รอดชีวิตจากการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ โดยเขานำพระเจ้ามาตัดสินว่ามีความผิดฐานละเมิดพันธสัญญาของพระองค์กับคนอิสราเอล หลังจากที่ละครได้มีการประกาศคำพิพากษา ละครก็จบลงอย่างสะเทือนอารมณ์ที่สุด ชายกลุ่มนั้นก็ใส่หมวกและผ้าคลุมไหล่สำหรับอธิษฐาน พวกเขาก็เริ่มอธิษฐาน เมื่อได้เผชิญกับความลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ของความทุกข์ทรมานและการสูญเสีย การอธิษฐานอ้อนวอนและเงียบสงบ คือคำตอบเดียวที่เหลืออยู่เมื่อเผชิญกับความสูญเสียต่างๆ คุณผู้ฟังครับองค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังมองหาความเชื่อที่มีอยู่ในชีวิตของเราที่พระองค์จะสามารถมองเห็นจากการแสดงจากจุดยืนในชีวิตของเรานะครับดังนั้นเราจึงเรียกชื่อพระองค์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือชีวิตของเราเหนือโลกอวกาศและเหนือกาลเวลา และเรานิ่งสงบในความล้ำลึกของพระองค์ในความล้ำลึกของการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์และของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ คุณผู้ฟังครับขอให้พระคำของพระเจ้าวันนี้ช่วยเราจะนิ่งสงบอยู่ในสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็ดีในความยากลำบากในสภาวะวิกฤตของเศรษฐกิจต่างๆที่เราอาจจะได้รับความกระทบกระเทือนหรือในการที่เราใช้ชีวิตประจำวันในรูปแบบใหม่ที่จะต้องสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะครอบครองหรือไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเช่นเคยได้อีกต่อไปให้เราเรียนรู้ในการที่จะปรับตัวของเรา ตั้งรับสิ่งต่างๆด้วยความนิ่งสงบและความล้ำลึกแห่งการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าขอพระพรของพระเจ้าจงเป็นของคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ และทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องคุณผู้ฟังหลายท่านนะครับที่ได้กรุณาถวายทรัพย์เข้ามาสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์กันนะครับขอบำเหน็จพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงเป็นของทุกทุกท่านที่ระลึกถึงพันธกิจนี้ให้ท่านได้รับความจำเริญรุ่งเรืองสวัสดิภาพความปลอดภัยและการทรงอวยพระพรที่เกิดความเข้าใจจากองค์พระผู้เป็นเจ้ามาอย่างท่านครัวเรือนของท่านพันธกิจธุรกิจการงานหน้าที่ต่างๆของท่านตลอดไป เอาละครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าเพิ่มพูนพระพรสำหรับทุกๆท่าน สวัสดีครับ
วันใดลูกท้อขอพรพระเยซูเจ้า ยามลูกปวดร้าวพระเจ้าทรงรักเมตตา ขจัดความทุกข์ความสุขหลั่งไหลเข้ามาวอนขอปกปักรักษา นำพาชีวิตทุกวันลูกอธิษฐานยอมรับพระนามของพระองค์ท่าน ประตูสวรรค์พลันเปิดบนพื้นแผ่นดิน ดุจดังหยาดฝนพลังพรมพื้นธรณิน ชำระล้างใจจนสิ้นบาปชั่วมนทินคราบความโสมม อาเมนเชื่อในศรัทธา อาเมนเชื่อในสัจจา อาเมนมั่นในศรัทธา อาเมนมั่นในสัจจา มาร่วมสรรเสริญพระนามพระเยซูเจ้า จรัสพริ้งพราวดังดาวส่องฟ้า เมืองมอนลูกอธิษฐาน ขอทรงอำนวยพระพรแผ่ไปทั่วที่สาดอนก่อนเอ่ยวาจาว่า อาเมน วันใดลูกท้อขอพรพระเยซูเจ้า ยามลูกปวดร้าวพระเจ้าทรงรักเมตตา ขจัดความทุกข์ความสุขหลั่งไหล เข้ามาวอนขอปกปักรักษา นำพาชีวิตทุกวันลูกอธิษฐานยอมรับพระนามของพระองค์ท่าน ประตูสวรรค์พลันเปิดบนพื้นแผ่นดิน ดุจดังหยาดฝน พรังพรมพื้นธรณิน ชำระล้างใจจนสิ้น บาปชั่วมนทินคราบความโสมม อาเมนเชื่อในศรัทธา อาเมน เชื่อใน สัจจา อาเมนมั่นในศรัทธา อาเมนมั่นในสัจจา มาร่วมสรรเสริญพระนามพระเยซูเจ้า จรัสพริ้งพราวดังดาวส่องฟ้า เมืองมอนลูกอธิษฐาน ขอทรงอำนวยพระพรแผ่ไปทั่วที่สาดอนก่อนเอ่ยวาจาว่า อาเมน